Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ ผมพระอภัยมณีครับ ผมหล่อมากครับ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวศรีสยามสวยที่สุดในดินแดนแห่งนี้
สวัสดีครับผมสินสมุทรครับผมหล่อมากหล่อพออีกครับ
มาลูกพ่อมอบผ้าคาดเอวกับแหวนให้ เดี๋ยวพ่อใส่ผ้าคาดเอวให้
ขอบคุณครับพ่อ
มาเดี๋ยวพ่อสอนเป่าปี อ่ะลูกลองเป่าดูสิ โอ้ลูกเก่งมาก มาเดี๋ยวพ่อจะสอนใช้อาวุธ อย่า อย่าอ่ะลูกลองทำดูสิ
ยะ ยะ
โอ้ลูกเก่งมากเก่งเหมือนพ่อเลย
โอ้ยไม่มีใครสนใจข้าเลย โอ้ยหิวขอไปกินข้างนอกกันดีกว่า เอ้าปลาโลมา กินมานานแล้ว อร่อยจังเลย โอ้ รสชาติดี
โอ้ยข้าเบื่อจังเลยเบื่อจริงๆ ท่านพ่อก็นอนหลับท่านแม่ก็ไม่อยู่ ออกไปเล่นข้างนอกดีกว่า ว้าว ช่างกว้างใหญ่จริงๆนี่หรือทะเล นี่มันตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอานี่เจ้าออกไปไหนมาเนี่ย
อ๋อพอดีข้าเห็นท่านพ่อนอนหลับท่านแม่ก็ไม่อยู่ข้าเลยออกไปเล่นข้างนอกแล้วก็ไปเจอตัวประหลาดนี่ข้างบนเป็นคนข้างล่างเป็นปลาข้าเลยจับมา
เจ้าทำไมทำแบบนี้ ถ้าแม่เจ้ารู้ว่าเจ้ามีแรงเยอะขนาดนี้ แม่เจ้าจะคิดว่าเจ้าจะพาพ่อหนีแน่ๆเลย เจ้าคงไม่รู้สินะว่าแม่เจ้าน่ะเป็นยักษ์
ฮะ ยักษ์เหรอ
แม่เจ้าน่ะไปฉุดพ่อลงมาจากเชิงเขา อยู่กินกันจนแปดปีจนมีเจ้านี่แหละ
ปล่อยปล่อยข้า
ได้ไปเถอะ ข้ายอมแล้ว
เจ้าน่าสงสารจริงๆ ข้าก็อยากหนีไปจากที่นี่เต็มทนแล้วแต่ข้าไม่รู้ทางออกเสียเลย
ข้ารู้ข้ารู้ข้ามีอายุถึงห้าร้อยแปดสิบปี
ห้าห้าร้อยแปดสิบปี
เอ้ยไอ้ลูกคนนี้อย่าอย่าพูดแทรกสิ เจ้าบ้านเจ้าเนี่ยไม่สอนเรื่องมารยาทหรือไง
พอดีที่บ้านเป็นแค่เรื่องมารยาท
เอาไอ้ลูกคนนี้
พอพออยู่ทั้งคู่เลย ข้าจะพาพวกท่านไปหาฤาษีที่เก่งกาจที่อยู่เกาะแก้วพิสดาร
ได้ได้
ถ้าท่านคิดดีแล้ว มาพาพาลูกท่านมาพบข้าที่ริมหาดนะ
เออ
พาไปหาฤาษีที่เก่งกาจที่เกาะแก้วพิสดาร
อะไรเจ็ด
อยากหนีไปจากที่นี่มากใช่ไหม
ข้ารู้
ข้าก็อยากหนีเหมือนกันแต่ข้าไม่รู้ที่โอ้เจเจน่าสงสารจริงๆข้าก็อยากหนีจากที่นี่เต็มทนแล้ว
โง่มัน
แต่ข้าไม่รู้ทางออกเอาเสียเลย
อะไร
เออ ปล่อยไปปล่อย พูดว่าอะไรวะ
ปล่อยไฟแม่มึงสิ